นี่นะครับทุกคน เป็นลูกนกนะฮะเฉลยเจ้าหยกเพชรก็เป็นลูกนกนะครับ ก็ถือว่านับแต้มนะครับ เป็นตัวไหนนะที่ว่าได้ก็ไม่ได้ดูเฉลยเลย
ได้ น่าจะเป็นตัวเสียงเล็ก
นะครับ
ถ้าเป็นมวย ช่องเกียรตินี่แอนตาซินนี่ไม่ไหวจะจ่ายแล้วครับเพราะ
นี่นะครับโอ้โหแตกแล้วคิ้วแตก
ครับนี่ถ้าเป็นมวยช่องเกียรตินี่แอนตาซินไม่ไหวจะจ่ายแล้ว
เอาคือเชื่องเถอะบัดนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบศาสตร์และศิลป์ของนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ พาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางป่าภูเขาอย่างเช่นเคยนะครับ นี่ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หมายนี้ผมเคยมาแล้วนะครับ ทุกคนหมายนี้ผมเคยมาแล้วก็ไม่รู้จะไปหมายไหนนะครับ ไปทั่วหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็นั่นแหละ ก็พามาดูตามหมายเดิมนะครับ มาไล่ดูนกตัวเดิมที่ เราเคยเจอนะครับ อย่างเช่นหลิวตันคูอ่างอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไล่ๆดูนะฮะวันนี้ก็ผมเอาเป็นเจ้าหยกเพชรนะครับ ตัวเดียวนะครับที่มาแล้วก็มีลูกนกเอาติดมาหัดเดินทางแต่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็คงน่าจะไม่ขึ้นหรืออาจจะขึ้นนะครับ ลูกนกที่พัฒนานะฮะ ก็วันนี้เป็นหยกเพชรนะครับ ตัวเดียวส่วนเจ้าแสงทิพย์นะฮะแสงทิพย์ก็ โดนกระปูดน่าจะพักยาวเลยนะครับ ทุกคนก็อยู่ประมาณสักอีกเดือนหนึ่ง2 เดือนออกพรรษานู่นแหละครับผมเจ้าหยกเพชรถึงจะมาส่วนปืนใหญ่มีผัดขนนะครับโดนฝนโดนอะไรก็ผัดขนก็เลย ยังเอาไว้อยู่นะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามมาให้กันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันหนึ่งปลายนิ้วของท่านคือหนึ่งกำลังใจเนาะแล้ววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ทุกคนว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมจะทำแต้มได้หรือเปล่าสำหรับหยกเพชรตัวเดียวนะครับสำหรับสภาพหมายแบบนี้ป่าภูเขา แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ทุกคนผมมี อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ผมก็แวะมา เที่ยวชมธรรมชาติด้วยนะครับ นี่ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่อันนี้คือจาก
FC ของม่วนไง่กรุ๊ปครับผม
ครับอันนี้คือช่องYouTube แกพี่แอนแอนเอ็มนะครับ Family นะครับ ผมขึ้นไว้ตรงด้านนี้นะครับ นี่ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบในการต่อนก แล้วก็อยากดูนกต่อนกแกะอะไรยังไงนะครับ ผมก็เข้าไปกดติดตามนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้พี่แกด้วยนะครับ ผม
ครับผม
ก็ ไปดูว่านกแกมีกี่ตัวอะไรยังไงนะครับ ผมก็เข้าไปกดติดตามนะครับทุกคนนี่วันนี้พี่แกเอาตัวไหนมาบ้างเอ่ยเอามากี่ตัวนกต่อ
เอา บิ๊กป้อมกับเมสซี่เจมาครับผม
นี่บิ๊กป้อมกับแมสซี่เจก็เข้าไปดูผลงานได้นะครับ ผมนกต่อตัวนี้2ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ก็อยู่ในช่อง
แอน
แอนเอ็ม
Family Channel ครับผม
นะครับนั่นแหละทุกคนวันนี้เรามาลุ้นกันเนาะว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับผม
ครับ ครับ
สำหรับป่าภูเขาเนาะ
ครับ
มาผมถามบรรยากาศหน่อยนะครับ ทุกคนพี่แอนนะมาถึงเป็นยังไงบ้างเอ่ยระยะทางไกล้ไหม
โอ สุดยอด ทางไม่ไกลเท่าไหร่ครับ แต่ว่า วิวนี่ระดับล้านครับ สุดยอดครับ
<laughs> นะครับผม
เทือกเขาเป็นมันดูดีอะครับ มันทำให้เรามีชีวิตชีวา
สูดบรรยากาศโอโซนเนาะ
เรา ครับผมครับผม
นะฮะก็เดินทางมาจาก ที่กรุงเทพเนาะเขตสมุทรสาครนะครับผมก็จังหวัดสมุทรสาครเดินทางมาถึงนี่ก็ประมาณ
ครับ
กี่ร้อยโลนะ100 กว่าโลเนาะ
ไม่ถึง ไม่ถึง 100 ประมาณ
ไม่ถึง 100ฮะ
70-80แต่เราวิ่งออกหมายมามันก็ตอนนี้
ไปประมาณ100พอดีเนาะ
ก็น่าจะ100 แล้ว
ก็ไปกลับก็ประมาณ200 กิโลนะครับทุกคนคิดดูแล้วกันนะฮะมาเที่ยวชมธรรมชาติส่วนเรื่องได้เฉลยไม่ได้อันนี้เอาไว้ทีหลังเนาะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
คือใจมันรักแล้วยังไงเราก็ต้องมานะครับทุกคนไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้นะฮะก็มานะครับ
ครับ
นั่นไม่ใช่ประเด็นดัก ตัวที่ การที่จะได้ตัวไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับทุกคนแต่ว่า ยังไงเราก็อยากจะได้ตัวอยู่
ครับ
<laughs> โอเคนะครับทุกคนก็รอลุ้นรอติดตามว่าจะมีแต้มกันหรือเปล่านะครับทุกคนเนาะ
โอเคครับผม ครับ
ก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าหมายนะครับผมเอาเป็นลูกนกนะครับลูกพัฒนานะครับผมจะเรียกว่า ลูกพัฒนานะครับทุกคนบางหลายท่านก็จะเรียกว่าลูกผสมเนาะแต่ผมใช้คำเรียกว่าลูกพัฒนาแล้วกันนะครับ คือเราอยากได้แบบไหนเราก็พัฒนาเอานะครับผม คือเราอยากได้คารมนะฮะหรือได้หัวจิตหัวใจเราก็พัฒนาเอานะครับนี่คือลูกพัฒนานะครับผมจะเรียกแบบนี้นะครับทุกคนก็จะเรียกลูกผสมก็ได้นะครับนี่ อาจารย์แอนนะครับนี่ครับอาจารย์แอนตัวไหนมา
แอนเอฟ Family Channel
เอ่ย ตัวไหนที่เดินตาม
อันนี้บิ๊กป้อมครับอาจารย์
อ๋อเจ้าบิ๊กป้อมนะครับผมมา นี่เราจะเข้าหมายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหมายนะครับทุกคน นี่นะครับ วันนี้จะวัดหมานกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้เจ้าบิ๊กป้อมขึ้นต้นนี้นะครับ
สู้เจ้าถิ่นได้ยังไงครับ
เดี๋ยวผมจะเอาลูกนกไปใส่ต้นนู้นนะครับซึ่ง นกป่าขันอยู่ต้นนู้นนะครับผมจะไปใส่ต้นนู้น <laughs> อันนี้ ให้เจ้าบิ๊กป้อมนะครับขึ้นต้นนี้ ขึ้นเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผม เดินลงไปอีกนิดนึง นี่ครับทุกคนก็ ลุ้นกันนะครับ คือตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับทุกคนก็เพิ่งจะ ผมก็เพิ่งจะเอาเจ้าหยกเพชรขึ้นไปแล้วก็ เอา พี่แกก็เอาอีกตัวหนึ่ง นะครับ จานแอนก็เอาอีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเอาไปขึ้นอันนี้ก็มาเป็นตัวที่สองที่ทีแรกผมว่าจะ ไม่ ขึ้นแล้วนะครับลูกนกอ่ะทีแรกว่าจะไม่ขึ้นลูกนกก็ ไหนๆเอามาแล้วครับผมก็ขึ้น นะฮะเป็นการเข้าพเนียดครั้งแรกเลยนะครับผมสำหรับลูกพัฒนาของผมนะฮะ ก็แต่ว่า จะขันให้หรือเปล่าแค่นั้นเอง นะครับก็มาลุ้นกันนะฮะว่าจะมีแต้มหรือเปล่า อ่ะก็โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นเจ้าอะไรล่ะยังไม่มีชื่อนะครับ ผมลูกนกนะฮะ โอเคนู่นส่วนจานแอนก็ขึ้นเสร็จก็เดินไปนู่นนะครับ นี่ อู้ก็ขันเลยนะครับ ก็ได้ใช้ได้อยู่ นี่ลูกพัฒนาครับ โอเคเราลุ้นเราติดตามครับทุกคน อ่ะโอเคครับทุกคนก็ เป็นเจ้าหยกเพชรนะฮะมาดูเจ้าหยกเพชรรู้สึกว่าน่าจะเป็น ลูกนกนะครับที่เข้ามา แล้วก็ฟาดแล้วล่ะครับ ฟาดแล้วล่ะ ตัวใหญ่มัน ไม่ตีนะครับเป็นลูกนกเนี่ยอยู่ในต้นนี้นะฮะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ทุกคนดูนะครับเจ้าหยกเพชรนะฮะก็ นี่นะครับทุกคน เป็นลูกนกนะฮะ เป็นลูกนกมันเฝ้ากันนานแล้วนะครับทุกคนนี่เจ้าหยกเพชรนะผัดขนอยู่นะครับ นี่ มันเฝ้านานแล้วผมก็ว่า มันต้องพลาดมันก็พลาดนะครับยิง อยากไปหาตัวที่ ดุตัวที่ใช่ดีกว่านะครับ นี่ <laughs> ก็โอเคนะครับเฉลยเจ้าหยกเพชรก็เป็นลูกนกนะครับก็ถือว่านับแต้มนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนหลังจากปลดมาดูลูกนกนะฮะเป็นเฉลยเจ้าหยกเพชรนะครับ เอ๊ะมันผมว่านกตัวนี้เป็นแปลกๆดีนะครับดูแข้งดูขานะฮะทุกคน แล้ว นิ้วดูเล็บนะครับก็เป็นสีขาว นิ้วหนึ่งนะครับ เป็นนิ้ว เล็บนะครับเป็นสีขาวแล้วก้อยก็ออกขาวๆหน่อยหนึ่งนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับ แปลกๆดีลูกนกตัวนี้ นี่นะครับ <laughs> เป็นเฉลยเจ้าหยกเพชรนะครับเป็นลูกนก ตะเกียบชิดครับน่าจะเป็นตัวผู้อะ เห็นเฝ้ากันนานแล้วไม่รู้เฝ้าทำไม นะฮะ อ่ะก็ถือว่านับแต้มครับทุกคน เดี๋ยวเราลุ้นรอติดตามกันต่อนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตะกี้เราย้ายหมายมานะครับย้ายหมายออกจากตรงนั้นนะครับคือพอดี มี ชาวสวนเขานะครับผมมาลองเครื่องลองอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับผมก็ไม่รู้นะก็เลยย้ายหมายออกมานะครับย้ายออกมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็จะไปเล่นอยู่ตรงด้านหลังผมนู่นนะครับตรงเป็นลานโล่งตรงนี้ก็จะเป็นป่าทึบนะครับเป็นป่าเห็ดตรงนี้เป็นป่ายางคูนะครับเขาเรียกยางคู่ยางคูอะไรนี่แหละครับผมสักอย่างหนึ่ง นะฮะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็มีแต้มกันคนละแต้มนะครับ ผมเจ้าหยกเพชรก็เก็บลูกนกมานะครับผมส่วนอาจารย์แอนนี่อาจารย์แอนเป็นยังไงบ้างครับผมได้เป็นตัวไหนนะที่ว่าได้ก็ไม่ได้ดูเฉลยเลย
ได้ น่าจะเป็นตัวเสียงเล็ก
นะครับ ตัวนี้
น่าจะเป็นตัวเสียงเล็กเจ้าถิ่นอยู่ใกล้ๆที่จอดรถ
เป็นเฉลยตัวไหนเอ่ย
เฉลยของเมสซี่เจครับผม
เมสซี่เจโอ้
เมสซี่เจ
นักฟุตบอลตัวนี้เมสซี่เจ
<laughs>
มือยิงไหนๆขอดูตัวนกหน่อยนะครับ
เดี๋ยว
นู่นนะครับแก ใส่เป็นกรงไว้นะฮะ
หัวแตกหมดแล้วครับ
ซ้ายขวา
หัวแตกหมดแล้ว
ซ้ายขวาแตก
นี่ถ้าเป็นมวยช่องเกียรตินี่แอนตาซินนี่ไม่ไหวจะจ่ายแล้วครับเพราะ
นี่ นี่นะครับโอ้โหแตกแล้วคิ้วแตก
ครับนี่ถ้าเป็นมวยช่องเกียรตินี่แอนตาซินไม่ไหวจะจ่ายแล้ว
เอาคือเชื่องเถอะบัดนี้ เนาะ
ขยับนะ
อยู่มั่งคั่งบัดนี้มึงจะจื้อว่าหัวแตก อย่างสวยนะครับตัวนี้
เฉลยของเมสซี่เจ ไม่ใช่เจธนาทิพย์นะ เจเขาใหญ่
อย่างสวยนะครับตัวนี้รอชมคลิปทางช่อง N and M นะครับ Family นะครับตัวที่ได้ตัวนะครับ คือผมไม่ได้อยู่ตรงถ่ายตรงนั้นนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายดูรอชมคลิปของช่องพี่แกเลยนะครับส่วนนั้นเฉลยตัวนั้นป่าภูเขานะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าหมายกันอีกนะครับตัวนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ 11 นาฬิกาแล้วนะครับทุกคน ก็ ย้ายลงมานิดนึงนะครับผมก็ พอมันสายๆหน่อยนกเราก็จะจับจุดไม่ได้นะครับว่านกมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเพราะนั้นมีแต่จะได้สุ่มได้เดาอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับก็มาลุ้นกันว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าสำหรับไม้ ที่2นะครับผม รอลุ้นรอติดตามเนาะอาจารย์แอนเนาะ
ครับผม
ครับผม ก็โอเคนะครับผมทุกคนหลังจากที่เรา ได้เอาหมายเอานกเข้าหมายไปที่เรียบร้อยก็ใช้เวลาค่อนข้างประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับทุกคนนกมันเงียบนะครับหมายนี้ นกเงียบก็มันใกล้จะเที่ยงด้วยนะครับผมคนก็หิวข้าวนกก็หิวข้าวนะครับตอนนี้ก็มีแค่เฉลยแค่1ตัวนะครับผมเป็นลูกนกเป็น เฉลยของเจ้าหยกเพชรนะฮะก็เป็นลูกนกตัวนี้แปลกๆดีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไว้วันหลังขึ้นกรงแล้วถ่ายให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับชัดๆนะครับ ส่วนอาจารย์แอนนะครับนี่อาจารย์แอน
สวัสดีครับ
สวัสดีกล้องบ่อยมากๆเลยดีมากๆครับอาจารย์แอนเป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้ บรรยากาศได้ครับแต่ว่าถ้าร่างกายไม่พร้อมนี่ต้องฟิตมานะครับเหนื่อยเหนื่อย
ฮะสายป่าภูเขาเลยฮะ
ป่าภูเขานี่สุดยอดครับอาจารย์เหนื่อย
ครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์แอนติดธุระนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก็ว่าจะ อาจารย์แอนคง ต้องได้เดินทางกลับบ้านนะครับ
ครับ
เดินทางกลับบ้านก็เดี๋ยวผมก็จะเล่นกันต่อตอนนี้อาจารย์แอนก็มีแต้มอยู่เนาะถือว่ามีแต้มอยู่เนาะ
ครับ
หนึ่งตัวนกป่าตัวนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับผม แกฟังเนาะผมแต่ว่าผมไม่ได้ฟังนะแต่ว่ากระเป๋านี้น่าจะใช้ได้นะครับ
เดี๋ยว
ทุกคน เนาะก็ถือว่าเอามา2ต่อก็เล่นคนละ2ไม้มั้งวันนี้เนาะครับ ก็ครึ่งวันก็โอเคอยู่เลยมีแต้มถือว่าคุ้มค่ากับการเดินทางนะครับผมสำหรับ
ครับ ครับผม
การเดินทางมา
เฉลยป่า
เฉลยป่าภูเขา
เฉลยป่าภูเขานี่ถ้ามีแต้มก็สุดยอดแล้ว
ครับก็ถือว่าหมานนะครับ ผมนกต่อมันหมานโอเคนะครับ
ครับ
ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ แอนแกจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับ ผมในช่องเออะไรแอน
แอน
แอนเอ็มนะครับ
แอนแอนแอนเอ็ม Family Channel ครับฝากไว้อีกหนึ่งช่องนะครับผม
ครับนี่ผมก็ขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้นะผมจะใส่ แปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ทุกคน
ครับผม
อ่ะก็โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์แอนก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลุยต่อนะครับ เดี๋ยวผมคลิปผมของเราก็จะลุยต่อส่วนอาจารย์แอนก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ มันไกลนะครับ ผม ก็ต้องกลับไปไวๆหน่อยนะครับ ผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกับของผมต่อส่วนอาจารย์แอนก็ จะเดินทางกลับบ้านเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวทุกคนก็ไปรอไปรับชมคลิปของช่องอาจารย์แอนได้เลยนะครับ ทุกคนเนาะโอเค
ทาง NM Family Channel นะครับฝากหนึ่งช่องครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่แฟนเขานี่เอ้ยนี่อันนี้มือ production นะครับผมนี่
เบื้องหลังเบื้องหลัง
โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกัน ทุกคนตอนนี้ก็ฝนฟ้ามานะครับ หลังจากอาจารย์แอดนะครับ อาจารย์แอนนะครับ <laughs> หลังจากอาจารย์แอนเดินทางกลับบ้านก็ฝนมาพอดีเลยนะครับ ทุกคนดู ผมก็มาเข้าหมายนะครับ ด้านซ้ายมือผมเป็นป่ามันนะครับ ส่วนด้านขวามือก็เป็นถนนนะครับหนทาง นะฮะนั่นน่าจะเป็นรถชาวบ้านนะครับ ขับมอไซค์มานะฮะนู่นนะฮะ นะครับ ก็รอฝนก่อนนะครับ ทุกคนฝนไป เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฝนมันมานะครับ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมพอมาถึงหมายก็พอมีตัวนะครับนกอ่ะแต่ว่า ฝนดันมาเฉยผมกำลังจะขึ้นนกนะครับเดินไปยังไม่ถึงต้นไม้เลย ฝนก็เลยมา <laughs> ตอนนี้ก็เอานกเข้ามาเก็บไว้ในรถนะครับนี่ เดี๋ยวนกเราโดนฝนโดนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะผัดขนนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวรอฝนก่อน ผมเชื่อว่าฝนน่าจะไปนะครับ ยังมีอะไรที่สดใสหลังฟ้าฝนอยู่แล้วล่ะนะครับรอลุ้นรอติดตามว่าเจ้าหยกเพชรนะครับจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าส่วนลูกนกผมก็คง ไม่ได้ขึ้นนะครับลูกนกลูกพัฒนานะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ลูกพัฒนาตัวนี้ ส่วนด้านนี้เป็นเจ้าหยกเพชรนะครับ เดี๋ยวเราก็รอลุ้นรอติดตามกันนะครับทุกคนว่าจะ ได้เล่นหรือเปล่าหรือว่าฝนจะตกยาวๆนะครับ <laughs> นี่ครับฟ้าฝนนะครับ โอ้ ฟ้าฝนตกมาเรื่อยๆนะครับ ก็รอลุ้นกันครับว่าจะหยุดหรือเปล่านะครับพี่น้อง ก็ทุกคนนะครับตอนนี้ มันประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน ฝนฟ้ายังไม่หยุดตกเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังออกจากป่านะครับผมก็ลงมาเรื่อยๆกลัวถนน มันจะออกมาไม่ได้นะครับจากป่านะครับดูนะครับ ฟ้าฝนนะครับ ดูถนนนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวจะออกจากป่าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 15 นาฬิกานะครับผมบ่าย 3 โมงแล้วนะครับก็ตอนนี้ฝนก็ตก ดูท่าทางแล้วก็ท่าทีน่าจะไม่หยุดตกด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็คงมีแต้มอยู่แต้มเดียวนะครับนี่เอามาให้ดูครับ โอ้ย หลุดมือ <laughs> นี่นะครับก็มีอยู่แต้มเดียวนะครับผมเป็น ลูกนกนะครับเป็นลูกนกนะฮะเป็นเฉลยของเจ้าหยกเพชรนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับทุกคนก็ขอบพระคุณทุกท่านเนาะสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับเอาไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับทุกคนคลิปนี้ก็พอมีแต้มนะครับนะฮะแต่ว่าช็อตถ่ายช็อตอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็ยุ่งๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับทุกคน ดูฟ้าฝนครับ มืดไปเบิด ต่อนกหนานี่ ดูเบิ่งทางทางเนาะ เละทางเละ